ดัชนีหุ้นไทยในช่วงเช้าวันนี้นะครับก็ดูเหมือนว่าจะ rebound ขึ้นมานะครับเพราะว่าได้รับปัจจัยจากในประเทศแล้วก็รวมถึงการเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นมาหนุนด้วยนะครับซึ่งล่าสุดนะครับตลาดหุ้นไทยในวันนี้นะฮะก็ ยืนอยู่ในที่ 1,591.65 จุดครับปรับลดลงมาสัก
ค่ะอันนี้เป็นตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้นะคะที่ปิดตลาดไปนะคะ
6.4 ขออภัยครับเมื่อวานนี้
1,591 จุดค่ะ
ครับ
ลดลง 6.48 จุดนะคะ แต่ว่าดัชนีหุ้นไทยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาปรับตัวขึ้นมาทะลุ 1,600 จุดนะคะ แต่ว่าดูเหมือนว่าจะเริ่มอ่อนแรงแล้วนะคะ
ครับ
1,597.85 จุด ล่าสุดบวกขึ้นมา 6.20 จุดนะคะ มูลค่าการซื้อขาย 12,297 ล้านบาทค่ะ มาดู5อันดับหลักทรัพย์กันนะคะ ตัวแรกคือ True Corporation นะคะ บวกขึ้นมา 25 สตางค์8บาท 10 สตางค์นะคะ ตามติดมาด้วยหุ้นของ N Park นะคะ 19 สตางค์ค่ะ เช้านี้ราคาไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ BTS ค่ะ วันนี้จะมีการแถลงเรื่องของการจัดตั้งกองทุนโครงสร้างพื้นฐานนะคะ ราคาบวกขึ้นมา 15 สตางค์ค่ะ 9บาท 55 สตางค์นะคะ ตามติดมาด้วย BTC บวก 24 สตางค์2บาท 2 สตางค์นะคะ แล้วก็เดมโกบวก 50 สตางค์ 19 บาทถ้วนนะคะ ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยโอกาสที่จะขึ้นไปยืน 1,600 อย่างแข็งแกร่งมีไหมและความเสี่ยงมีอะไรบ้างพูดคุยกันค่ะ กับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบล. KT ซิมิโก้นะคะ เราอยู่ในสายกับคุณเจริญเอี่ยมพัฒนธรรมค่ะ คุณเจริญสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณธนวัฒน์และคุณอุทิศนันท์ครับ
ครับผม
ค่ะดูภาพของ SET Index ไทย 1,600 จุดแล้วนะคะ วันนี้มองดัชนีวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เมื่อวานต้องบอกครับว่าเมื่อวานนี้เราลงน้อยกว่าเขานะฮะนะครับวันนี้เองเราก็ขึ้นน้อยกว่าเขาครับเพราะว่าวันนี้เพื่อนบ้านเราส่วนใหญ่เขาปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างจะดี
ค่ะ
rebound ขึ้นมานะครับ
ค่ะ
เราก็ปรับตัวขึ้นมาเล็กน้อยซึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับนะแล้วก็การที่บ้านเราบวกอย่างนี้ผมคิดว่ามันก็โอเคแล้วนะครับคือตลาดไม่ ได้ไปไหนนักนะครับวันนี้เห็นว่าอย่างน้อยตลาดเองเนี่ยมันไม่ได้มีปัจจัยลบอะไรเข้ามากดดันตลาดมากขึ้นไม่มีนะครับบ้านเราอาจจะมีประเด็นฮะเรื่องของสภาพคล่องเรื่องของต่างชาติที่ยังอยู่วันนี้ขายมาบ้างแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสมากนะครับเพราะเราดูจากรายย่อยที่มีคนซื้อมาค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับนะคือตลาดต้องบอกว่าวันนี้เองในเชิงของปัจจัยเนี่ยมันไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะฮะมันเป็นเรื่องของโมเมนตัมของความต่อเนื่องจากเมื่อวานที่อย่างน้อยเราสู้แรงขายมาได้นั้นพอวันนี้เองปัจจัยสงบปุ๊บเราก็ตีขึ้นมาใหม่นะครับนะแต่อย่างที่บอกครับว่า 1,600 จุดเนี่ยต้องบอกครับว่าเมื่อเช้านี้ขึ้นมายืนแล้วนะครับนะ
ค่ะ
คำถามที่ถามว่าจะยืนได้หรือเปล่าเนี่ยผมคิดว่ามันก็ไม่ง่ายนักนะครับนะเพราะว่าผมเชื่อว่ามันก็มีแรงขายดักรออยู่เหมือนกันนะฮะข้างบนเนี่ยนะขึ้นมาก็อาจจะโดนขายจากรายย่อยที่ซื้อไปเมื่อวานฉะนั้นวันนี้เองเก่งทางนี้ได้ผมว่าโอเคมากกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะดูกรอบของค่าเงินบาทไทยที่แข็งค่าขึ้นน่าจะมีผลต่อเซ็ตยังไงบ้างคะ
ครับก็ตอนนี้เองก็มีการพูดถึงค่าเงินบาทกันค่อนข้างจะมากนะครับว่าอาจจะมีโอกาสที่แข็งค่าต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็ต้องดูครับว่าถ้ามันแข็งมากๆเนี่ยมันก็ไม่ไหวเหมือนกันถูกไหมฮะเพราะว่า
ค่ะ
เรื่องการส่งออกเราก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เราต้องติดตามเราต้องลองดูด้วยนะครับเนี่ยนั้นจุดนี้เองก็ต้องดูครับว่าถ้าแข็งมากปุ๊บเนี่ยมันมองสองมุมคือหนึ่งถ้าในแง่ของการส่งออกเราอาจจะมีปัญหามากขึ้นนะครับแต่ถ้ามองกันในแง่เชิงของอะไรฮะของเงินเข้าเนี่ยอาจจะมีมากขึ้นเหมือนกันซึ่งอันนี้ก็ต้องดูครับว่าถ้าเงินเข้ามาแล้วเงินมันต้องมีที่ไปนะครับนะนั้นจุดนี้เราจะต้องทำยังไงให้เงินที่เข้ามามันมีระบายออกไปด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าอย่างนั้นมองการขึ้นของดัชนีรอบนี้ค่อนข้างจะร้อนแรงนะคะ ถึงเวลาที่อาจจะต้องมีการพักฐานไหมคะ
คือต้องบอกเขาว่าจริงๆเนี่ยต่อให้ไม่มีปัจจัยอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะนะครับนะหุ้นบ้านเราก็มีโอกาสกับพักฐานได้อยู่แล้วนะเพราะว่าเราเข้าใจว่าหุ้นขึ้นมาตั้งแต่ ปลายปีที่คือ 1,300 วันนี้ 1,600 ขึ้นมา300 จุดนะฮะตกเฉลี่ยเดือนละ100เลยนะฮะนะครับนะซึ่งมองงี้ปุ๊บเนี่ยมันก็มีโอกาสพักตัวอยู่แล้วเพราะว่าราคาหุ้นเองวันนี้เอาหุ้นไซส์กลางลงเล็กเป็นตัว lead ตลาดขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับก็ต้องหวังงี้ครับว่าถ้าหุ้นตัวใหญ่มาการไปต่อตลาดมันจะดู smooth ขึ้นนะครับแต่ก็ยังเล่นหุ้นนี้ฮะวนตัวกลางตัวเล็กเหมือนเดิมเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสของความเสี่ยงที่จะเผชิญกับการปรับฐานได้เร็วขึ้นเหมือนกันนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ในการลงทุนช่วงนี้ทาง KTC มิโก้แนะนำยังไงคะ
ครับเรามองเป็นสองลักษณะก็คือหนึ่งถ้ายังเป็นการซื้อเนี่ยเราให้เลือกซื้อเป็นรายตัวเอาตัวที่แข็งกว่าตลาด คือพูดง่ายคือว่าตลาดมันยืนได้มันหุ้นมันยืนได้ด้วยนะฮะอย่างนั้นนะฮะนะครับนะแต่ถ้าเกิดมองในอีกมุมหนึ่งก็คือขึ้นมาเนี่ยเราก็แนะนำว่าให้แบ่งขายไว้ด้วยเช่นกันนะครับ
ค่ะ แล้วจังหวะนี้ยังพอที่จะเข้าลงทุนได้ไหมคะ
ผมว่ามันต้องดูเป็นตัวตัวนะฮะนะครับนะคือวันนี้เองต้องบอกว่าไม่ใช่เหมายกเข่งแน่นอนนะครับนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะดูจากหุ้นตัวนี้ก็ขึ้นมาค่อนข้างจะร้อนแรงนะครับ
ค่ะ แล้ว อย่างนี้ถ้าหากว่าดูเป็นรายตัวไปนี่ควรจะต้องเลือกตัวไหนบ้างคะ
ครับอย่างวันนี้เองเรายังมองตัวของ STPI นะฮะนะครับเดี๋ยวเรามองเชิงของ
ค่ะ
earning นะฮะที่เรามีการปรับประมาณเรื่องของรายได้ที่เติบโตขึ้นนะครับเราให้ราคาเหมาะสมที่117 บาท นะครับคือวันนี้เองก็ยังมี
ค่ะ
upside เล่นนะฮะนะเพียงแต่ว่า upside อาจจะเหลือน้อยลงนะครับแทนที่หุ้นตัวอื่นก็ต้องบอกต้องดูเป็นรายตัวก็บอกว่าในกลุ่มของอสังหาเนี่ยเราก็ยังมองเป็นรายตัวอยู่พวกบ้านนะฮะพวกพฤกษาพวกซีรีอะไรพวกนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ ค่ะ อสังหามองเป็นรายตัวเป็นพฤกษาสิรินะคะ กลุ่มรับเหมาก่อสร้างน่าจะจบรอบหรือยังคะ
คือไอ้จะตบรอบอย่างเนี่ยผมว่ามันก็ยังไปได้อยู่ในเชิงของโครงการต่างๆเช่นในกลุ่มรับเหมาเองเราก็จะมองอีกตัวเข้ามากระตัว CK นะฮะ
ค่ะ
นะครับมันก็ยังมีตัวให้เลือกเพียงว่าผมว่ากรอบมันก็ดูแคบลงแต่อย่างไรก็แต่ต้องบอกครับว่าใครเข้ามาในจังหวะรอบนี้นะครับไม่ว่าหุ้นอะไรก็แล้วแต่ สิ่งหนึ่งที่ต้องมีคือเลยต้องคุมจุดคัดลอสให้เป็นนะครับ
แล้วตัวปัจจัยตัวหุ้นที่เป็นรับเหมาก่อสร้างเนี่ยครับมองว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ผมว่าตอนนี้เองก็มาค่อนข้างจะต่อเนื่องนะแล้วก็ประเด็นของมันก็คือเล่นตามกระแสเรื่องของโฟลว์เงินนะที่มีโครงการออกมา
ค่ะ
ครับ
เยอะแยะมันนั่นคือปัจจัยหลักของเขานะครับ
อืม
ค่ะ ก็บางตัวเห็นเมื่อเช้านี้ก็มี Sell on Fact ไปแล้วนะคะ
<laughs> ครับผมครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณเจริญมากนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับสวัสดีครับผมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ก็ภาพรวมของเส้นเด็กไทยนะคะ ดูแนวโน้มแล้วยังคงสดใสอยู่ ถึงแม้ว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาจะปรับตัวได้ไม่มากถ้าเปรียบเทียบกับภูมิภาคนะคะ มาดูหุ้นโดดเด่นกันบ้างนะคะ มองเป็นตัว SPTI นะคะ STPI นะคะ ก็ให้ Fair Value ไว้ที่ 117 บาท ส่วนหุ้นในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะคะ ถือว่า เป็นประเด็นที่จริงๆแล้วควรอาจจะจบรอบในรอบนี้ไปแล้วนะคะเพราะว่าถ้าหากดูราคาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะตัว ITD นั้นเริ่มมี Sell on Fact แล้วหลังจากที่เมื่อวานนี้ปรับตัวบวกขึ้นมาถึง 10% นะคะวันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรี 2 ล้านล้านบาทนะคะหุ้นในกลุ่มนี้ใครที่เก็บมาตั้งแต่แรกๆก็ถึงเวลาที่จะเทขายออกมาแล้วแต่ว่าในระยะยาวถ้าหากว่าไปถามคุณเจริญคุณเจริญมองว่าตัวที่น่าโดดเด่นและน่าจะไปได้ต่อน่าจะเป็นตัว CK ช.การช่างนะคะแต่ว่าจังหวะของการตั้งรับอาจจะต้องรอดูอีกทีนึงนะคะเพราะว่าดูราคาของ CK เมื่อช่วงเช้าเนี่ยนะคะยังถือว่าอยู่ในแดนสีเขียวได้ในขณะที่บางตัวอย่างที่บอกไป ITD Sell on Fact ลงไปนะคะ CK จังหวะของราคาหลังจากที่เมื่อวานนี้ปิดพยายามที่จะยืน 29 ก็ยืนไม่ได้นะคะลงมาประมาณ 28 เช้านี้บวกขึ้นมาเล็กน้อยก็ต้องไปรอดูว่าแนวต้าน 30 บาทจะเป็นยังไงนะคะ